สวัสดีครับ ช่างโจโมบายนะครับ วันนี้เราก็จะมาลอกเปลี่ยนกระจกจอ Reno สอง เอฟ นะครับ กระจกได้แตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำการลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอกันนะครับ กระจกแตกทัชสกรีนได้ปกตินะครับ อย่างนี้สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้นะครับ กระจกจอสีด้านในไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ แตกเฉพาะกระจกด้านนอกอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้สามารถลอกกระจกได้นะครับ ตัวนี้เราจะแกะจากด้านหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้บนเตาร้อนนะครับ เพื่อจะทำการแกะฝาหลังนะครับ จะได้ทำการแกะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ว่า ขั้นตอนการแกะจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อันนี้แกะจากฝาหลัง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าต้องระวังตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ ครับ อันนี้ก็ฝาหลังเราก็แกะออกมา แบบนี้เลยนะครับเลาะ ด้านข้าง ไม่ต้องระวังอะไรนะครับ ระวังแค่ แพรอันนี้จะเป็นพวกแพร แพรก้นชาร์จแพรจออะไรอย่างนี้นะครับ เราระวัง สอดฟิล์ม สอดฟิล์มเข้าไปนะครับ สอดไม่ต้องเยอะนะครับ สอดเข้าไป แค่นี้ นะครับรอบข้างก็ไม่มีอะไรมากครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นฝาหลังนะครับ แล้วก็ถอดน็อตสกรูแล้วก็เตรียมตัว แกะจอมาแล้วทำการลอกกระจกจอได้เลยครับ อ่า ตัวนี้เป็น Reno สอง เอฟ ครับ นี่ครับแพจอก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสกรูออกมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแกะจอตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมาทำการลอกกระจกจอกันนะครับ ความหน้าไว้บนเตาร้อนนะครับ แล้วก็ซอรอบข้าง เดี๋ยวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าระวังช่วงไหนช่วงล่างจะเป็นช่วงแพจอนะครับ ระวัง เลาะข้างๆกับข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวแกะออกมาเรียบร้อยจะมาอธิบายให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ เราก็ได้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ระวังก็คือชุดล่างกับ ตัวแพรนี้นะครับ คือเป็นแพรต่อจอนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ก็เลาะรอบข้างเหมือนกันนะครับ ใช้ความร้อน อันนี้เราก็จะมาทำการแพ็คจอนะครับ แล้วก็ทำการลอกกระจกจอนะครับ เรามาติดตามรับชมขั้นตอนการเปลี่ยนกระจกจอกันอีกทีนะครับ Reno สอง เอฟ โอเคครับ นี่หลังจากผมได้ทำการแกะจอออกมาแล้วทำการแพ็คกระจกจอนะครับ ก็จะทำการลอกกระจกจอกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Reno สอง เอฟ นะครับ ก็ จะทำการลอกกระจกจอเลยนะครับ วางไว้ความวางไว้บนเตาร้อนนะครับ
ไล่กินซ้ายกินขวาเรื่อยๆนะครับ เราใช้ลวดอ่า ศูนย์จุดสองแปด นะครับลวดจะเล็ก นิดหน่อยนะครับ เราค่อยๆกินไปนะครับ น้ำยาช่วยเล็กน้อยนะครับ โอเคเราก็ได้บิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะทำการ เออเราก็ได้บิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะทำการปิดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค ก็เอามาตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ทำการล็อก แล้วก็ ไปตามการตามขนาดได้เลยนะครับ ทำการแล้วนะครับ
นี่นะครับ จอที่เราได้ทำการ เตรียมเพื่อจะวางกระจกจอชุดใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นกระจกจอชุดใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการวางด้วยมือนะครับ โอเคครับ ก็ถึงขั้นตอนการวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ผมจะเช็ดทำความสะอาดจออีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อมั่นใจว่าจอเราสะอาดเอี่ยมนะครับ เช็คดูฝุ่นดูอะไรให้ดีนะครับ เช็ค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเปิด กาวที่กระจกที่เราจะวาง กระจกจอนะครับ แล้วก็นำจอที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มาวาง นี่ครับ ก็ได้วางลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนำเข้าเครื่องอัดเลยนะครับ นี่ นำเข้าเครื่องอัดนะครับ เช็คดูก็ กดรันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ ตัวนี้เป็น Reno สอง F นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนการอัดกระจกให้ติดกับ จอนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับเป็นขั้นตอน แล้วก็เดี๋ยวบับเบิ้ลแล้วก็ประกอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังอัดจอให้ติดกับหน้าจอนะครับอัดกระจกจอ โอเคเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ โอเค เหลือนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราก็ทำการบับเบิ้ลก็คงจะหายหมดนะครับ Reno สอง เอฟ นะครับโอเคครับก็นำเข้าถัง bubble เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา อรอรับชมอีก ประมาณสองนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับตัวนี้เป็นจอ Reno สอง เอฟ นะครับ ก็เดี๋ยว อ่า bubble เสร็จก็ ทำการประกอบได้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลอกเปลี่ยนกระอ่าลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับ โอเคนะครับจอก็จะออกมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ กระจกแตกนะครับย้ำนะครับ กระจกแตกเฉพาะกระจกอย่างเดียวสามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกจอนะครับ ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับแล้วก็ได้จอแท้จอเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลอกกระจกจอที่แตกออกนะครับ แล้วก็ใส่กระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกที่แตกนะครับที่เราได้ทำการลอกออกไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบนะครับตัวนี้ที่ผมได้แกะไว้นะครับ ตัวนี้จอที่ผมได้ทำไว้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอได้เลยนะครับที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับก็ทักเข้ามาสอบถาม กันก่อนได้นะครับ ว่าราคาลอกกระจกจอราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับหรือว่าจะรับชมผลงานก็ทาง YouTube ช่างโจโมบายนะครับ ก็ เข้าไปรับชมก่อนนะครับ สำหรับผมวันนี้ช่างโจโมบายก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็มาเปลี่ยนกระจกจอนะครับ ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ เป็นกระจกจอ Reno สอง เอฟ นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับก็ โอเค ผมก็ขอตัวประกอบก่อนนะครับ ก็อย่าลืมช่องทางติดต่อนะครับ ก็คือเพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ หรือจะรับชมผลงานก็ทางช่องทาง YouTube ช่างโจโมบายนะครับ ก็เข้าไปรับชมผลงานกันก่อนได้ครับ สำหรับวันนี้ผมช่างโจโมบายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ โอเคครับ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Reno สอง เอฟ นะครับ ลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอนะครับ กระจกแตกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกจอนะครับ เปลี่ยนเฉพาะกระจกจออย่างเดียวได้นะครับ ตัวนี้ก็ด้านหลังแตกเหมือนเดิมนะครับ ประกอบให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Reno สอง เอฟ นะครับ ก็ลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอนะครับ ได้จอแท้จอเดิมนะครับ แต่เราลองมาเทสสีจอนะครับ แล้วก็ระบบทัชสกรีนนะครับ เพราะว่ากระจกที่แตกออกมันเป็นแค่กระจกอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็ลอกกระจกจอชุดใหม่ก็จะออกมาเป็นเช่นนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการเทสให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สีจอเหมือนเดิมนะครับ ระบบทัชสกรีนลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอได้เลยนะครับ ที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือจะรับชมผลงานก็ทาง YouTube ช่างโจโมบายนะครับ ก็เข้าไปรับชมผลงานก่อนได้นะครับ ก็ผลงานก็จะมีลงไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่มากมายนะครับ อ่า ก็พิมพ์เข้าไปรับชมก่อนได้นะครับ พิมพ์ช่างโจโมบายก็จะขึ้นเลยนะครับ โอเคเนี่ย อันนี้น่าจะไม่มีเน็ต โอเคก็ YouTube ช่างโจโมบายนะครับ สำหรับผมวันนี้ช่างโจโมบายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ